นี่คือวิดีโอที่จะพาทุกคนไปดูสาวน้อยเสื้อเขียวที่ลิ้นติดอยู่กับแท่งเหล็ก ใช่ คุณฟังไม่ผิด ลิ้นติดอยู่กับแท่งเหล็ก แล้วเราไปดูกันว่าผู้หญิงคนนี้จะมีวิธีการเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ยังไง เธอจะมีวิธีการแบบไหน เธอจะอึดถึกทนแค่ไหน ความแข็งแกร่งของเธอ ผมบอกเลยโคตร Supergirl ไปดูกันเลย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ผม BT Panic วันนี้เรามาอยู่กับเกม Tongue ลิ้นน่ะ ผมออกเสียงลิ้นไม่ค่อยถูกภาษาอังกฤษอะนะ เข้าเกมแล้วเหรอ ไม่เห็นมีเมนู play เลย หรือต้องรอก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เป็นไรค้างเหรออะอ๋อ มันเริ่มเกมเลยเหรอ และ what the fuck what the fuck ดูลิ้นดิ เฮ้ย เด้ง ดึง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 ต้องเก็บอันนี้เหรออ๋อโอเค ไม่เกมอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้เนื้อหานะ ผมรู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ลิ้นติดอยู่กับเสา และเหมือนต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้หลุดออกจากตรงนี้ให้ได้ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะนะ ทำไมลิ้นเรายาววะ หรือเรา หรือเป็นเพราะเราเก็บอันนี้วะ ใช่ไหม คือยิ่งเก็บไอ้แสงที่มีผีเสื้ออยู่อย่างนี้ ก็คือถ้ายิ่งเก็บแสงอันนี้ลิ้นเราจะยิ่งยาวขึ้นเหรอ ใช่ไหม เออใช่จริงด้วยทุกคน ยิ่งเก็บมัน เฮ้ย ทางอะไรเนี่ย แต่เรายังไปไม่ได้ครับ ลิ้นเราสั้นเกิน What the fuck ลิ้นยาวมาก เฮ้ย ลิ้นมันใหญ่ขึ้นวะ เออว่าลิ้นใหญ่ขึ้น โอ้โห สาบานได้ไหมว่านั่นลิ้นน่ะทำไมมันใหญ่ขึ้นวะ น่าจะเป็นเพราะเก็บแสงอันเนี้ย เอาไม่ถึง ต้องเก็บอันที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อนใช่ไหม เอ้ย อันนี้ถึง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทีละอัน ทีละอัน อันนี้ต่อ แน่นอน ใช่ไหม ใช่ เก็บดิ เก็บสิ ฮัลโหล อ๋อ มันไม่เก็บอ่ะ อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว ฮึบเฮ้ย ถึงวะ ไปต่อเลย อีกนิดเดียว ให้หน่อยก็ไม่ได้ไงวะ แล้วไปทำไอ้ท่าไหนให้มันมาติดอยู่กับลิ้นเนี่ย เล่นแผงๆเหรอ เอ้ย โรงงานไฟฟ้าเหรอ เหมือน แล้วทำไงอ่ะ ถึงจะเข้าไป เดี๋ยวค่อยคิด เอาเป็นว่าเราเก็บแสงแอร์นั่นก่อน โอ้ย เต็มเลยตรงนี้ มับ มับเขาให้ มับ โอ้ ยิ่งเก็บพลังลิ้นยิ่งยาวขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะ มึงสาบานได้ไหมว่ามึงเป็นคนเนี่ย เอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง ต้องย่นระยะทาง ทางนี้ไง ใกล้ที่สุด ปึ๊บถึงแน่นอน อ่ะ ว่าแล้ว เก็บแสงเพื่อเพิ่มพลังของลิ้นให้ยาวขึ้นและใหญ่ขึ้น กิ้งก่าชัดๆ เอามันไม่เก็บให้ผมอ่ะ เอาได้ละ What the fuck โอ้ หมดแล้วปะ หรือยังไม่หมด ไม่ใช่มนุษย์ นี่ไม่ใช่มนุษย์แล้ว เฮ้ย ข้างหน้ามีทางไปต่อ เฮ้ย โอ้โห ลิ้นมึงไม่ขาดได้ไงวะ กูถามจริง โอ้โห ลิ้นแบบยาว ทั้งยาวทั้งใหญ่ โอ้โห ลิ้นแม่งแบบ เชี่ยอะไรเนี่ย ลิ้นใหญ่มาก แล้วคือเราต้องไปไหน อ๋อ นี่ไงสายไฟ สายไฟลากยาวมา ตรงนี้ มีกระจกบังอยู่ อ๋อ นี่ไง มันมีทางเข้าทางนี้ มันมีทางเข้าทางนี้ไงล่ะ เขาวงกตเหรอ โอ้โห ดูลิ้นดิ เป็นลิ้นที่สกปรกมากดูดิ โดนอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย อ่าฮะ ฮะ โดนไฟช็อต ไม่ตาย เพิ่มความอบอุ่นในร่างกายไง เพิ่มความอบอุ่น เพิ่มความอบอุ่น ดูดิ หายใจเป็นไอเลย ไอจะตายแล้ว ยูเล่นอะไรของยู เอ่อ แล้วเอ้ย ประตูเปิดเหรอ มันมีแสงอะ ตอนแรกมันไม่มี <gasps> ใช่ด้วย โอ้ ก็คือเข้าไปให้ตัวเองโดนช็อตเพื่อเปิดประตู ลงทุนมาก นี่อะไร มีใบเลื่อย อะไรอะ อ๋อ แล้วให้เราหยิบ หยิบเหล็กเหรอ หยิบเหล็ก หยิบไงอะ หยิบยังไงวะ E เหรอ F ไม่ใช่ แล้วทำไงอ่ะ มันไม่ขยับเลยท่อนเหล็กอ่ะ ฮะ ทำไง อ๋อ มันไม่บอกอะไรเลยอะอะไรวะ กด space bar อะไรก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คลิกซ้ายคลิกขวาไม่ได้ แล้ว แล้ว What do I do? What? อะไรเนี่ย เฮ้ย ผมไม่เข้าใจว่ะ คืออะไรวะ อ่ะ เรารู้แล้วแค่ เรารู้แค่ว่าในนั้นมันมีใบเลื่อยอยู่ แล้วมันให้เลื่อยอะไรอ่ะ มันต้องมีของอะไรสักอย่างหนึ่งดิวะ สำรวจเลยครับ จังหวะนี้ อืม มันต้องมีอะไรสักอย่างดิวะ มีแต่ท่อนเหล็กอะไรไม่รู้ เต็มไปหมด ไม่มีอะไรเลย ไม่มีไอเทมหรืออะไรสักอย่างที่ให้เก็บแล้วเอาไปเลื่อยเลย เลื่อยเหรอ มันต้องเลื่อยอะไรสักอย่าง ทางนี้ไม่มีอะไรเลย เลื่อยอะไรสักอย่าง อย่าบอกนะว่า ทุกคนผมรู้แล้วว่ามัน ไม่รู้ว่าใช่เปล่านะ แต่ มันมีอย่างเดียวที่ควรจะโดนเลื่อยอ่ะ ก็ลิ้นเราไง อย่าบอกนะว่าให้เราไป เอาเลื่อยมาตัดลิ้นตัวเองเพื่อหนี เพื่อหลุดออกจากแท่งเหล็กอ่ะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย แล้วมันจะทำยังไงวะ พันเอาไว้เหรอ อย่างนี้เหรอ เชี่ย ตัดลิ้นตัวเอง ถามจริง เอาจริงดิ ไม่น่าใช่นะ ผมว่า หรือมันจะใช่วะ เอาไงดีวะ ตอนนี้ในหัวผมแบบ
ทำเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ไม่นะอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวนายตาย
เอาไงดีวะ ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ เอาจริงๆ มันไม่มีอะไรเลยเว้ย มีแต่ท่อนเหล็กอะไรไม่รู้ที่มันนิ่งสนิท มีแต่ลิ้นแล้วล่ะ เอ้ย โดนตัดลิ้นแล้ว เฮ้ย วะ ไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม What the fuck What the fuck อะไรเนี่ย ลิ้นมึงทรงพลังขั้นที่ว่า เลื่อยตัดไม่ขาด แล้วเอาเลื่อยไปตัดอะไรอ่ะ ตัดแท่งเหล็กเหรอ โอ้โห Supergirl เลย เชี่ย ก็คือเอาตัวเองไปโดนไฟดูดเสร็จ ดูดไฟดูดเสร็จมาเอาลิ้นตัวเองมาโดนเลื่อย แต่เลื่อยไม่ขาด แต่เลื่อยไม่ขาด เลื่อยลิ้นไม่ขาด เลื่อยพังเอง อะไรวะเนี่ย แล้วก็เลื่อยนี้ คือ เย้ หลุดละ โอเค มันเลื่อยท่อนเหล็กออกได้อะ แต่ลิ้นมันก็ติดอยู่ดีอะ อ๋อ นี่ไงเราก็ไปทางนู้นใช่ไหม เพราะมันไม่มีทางอื่นแล้ว มีแต่ทางให้ไป โอ้โห ดูดูดูเดิน แบบ
เอ้ย ไอ้เหล็กนี่ก็หนักเหลือเกิน
แต่ไม่เป็นไร ลิ้นฉันทรงพลัง <laughs> Supergirl จริงๆ อันนี้คือบ้านเหรอ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ บะ เดี๋ยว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 ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม แท่งเหล็กทั้งนั้นเลยคุณ หนึ่ง สอง สาม สี่ กี่อันวะน่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด มันมีทับกันอยู่น่าจะแปดอัน ตรงนี้มีแปดอันเลยเหรอ อันนี้ก็เป็นเก้าดิ <laughs> โอ้โห เต็มเลย Good game Good puzzle มันเรียกว่าปริศนาได้ป่าวะ ก็คือจบอย่างนี้เลย โอเคทุกคน อันนี้เขียนเอาไว้ว่า เอ่อ A game by Nathan Palace Leans โอ้ คนนี้เป็นคนสร้างใช่ไหม เกมดี Thank you for playing yeah ฉันเล่นจบแล้วล่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเกมแบบน่ากลัวน่ากลัวนะเว้ย แต่ก็โอเค มัน มันก็ขำ มันน่าขำดีอะขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย